บูรพาพยัคฆ์ขยับขับเขมรพ้นแผ่นดิน การปรากฏตัวต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกของพลตรีเบญจพล เดชาติวงศ์ณอยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก เพราะเป็นเวลานานแล้วที่ไม่มีนายทหารระดับสูง ลงพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วโดยตรง อย่างที่รู้กันว่ากระแสทวงคืนแผ่นดินไทย และขับไล่เขมรพ้นบ้านหนองจาน และจุดอื่นๆ อีกหลายจุดที่จวสระแก้วทำให้เกิดกระแสพุ่งตรงไปยังตัวแม่ทัพภาคที่1อย่างรุนแรงทำให้ไม่มีนายทหารระดับสูงลงพื้นที่ทั้งสองหมู่บ้านโดยตรงมานานแล้ว เพราะรู้ดีว่ามีมวลชนปักหลักรอคำตอบเรื่องการขับไล่ชาวเขมรอยู่ สำหรับการลงพื้นที่ของพลตรีเบญจพลในครั้งนี้ เป็นการลงพื้นที่ในฐานะผบ.เหตุการณ์ ซึ่งมีการเผยแพร่คำสั่งแต่งตั้งจากแม่ทัพภาคที่1เมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา โดยผบ.กองกำลังบูรพาได้ออกมาตรการควบคุมพื้นที่ และเตรียมพร้อมการเข้าปฏิบัติการตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยระบุขอบเขตของภารกิจอย่างชัดเจนว่า หากมีการยั่วยุและเข้าทำลายทรัพย์สินของทางราชการ พร้อมใช้กฎหมายและกำลังจับกุมดำเนินคดีทันที ถือเป็นการนับหนึ่งเตรียมลุยกับม็อบเขมรเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่มีการปลุกม็อบเขมรมาป่วนตามแนวชายแดนไทย ดังนั้นการลงพื้นที่ของผบ.กองกำลังบูรพาจึงตกเป็นเป้าของการทวงถาม เรื่องการทวงคืนแผ่นดินจากชาวบ้าน เพราะพวกเขาถูกเขมรฮุบที่ดินไปนานกว่า 40 ปี และที่ผ่านมากองทัพภาคที่1ก็ยังไม่เคยให้คำตอบอย่างชัดเจนว่าจะทวงคืนแผ่นดินได้เมื่อไหร่ และจะหาทางทวงคืนกลับมาได้อย่างไร สำหรับการลงพื้นที่หลังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผบ.เหตุการณ์เป็นครั้งแรกของพลตรีเบญจพลเท่าที่ประเมินดู ถือว่าสอบผ่านได้ใจของชาวบ้านและสื่อมวลชนไปไม่น้อย เพราะอย่างน้อยพลตรีเบญจพลก็กล้าที่จะเดินเข้าหาและฟังเสียงเรียกร้องของชาวบ้านด้วยตัวเอง และแม้จะยังไม่รับปากว่าจะผลักดันคนเขมรออกไปได้เมื่อไหร่แต่พลตรีเบญจพลก็รับปากว่าจะเอาคนเขมรออกไปจากแผ่นดินไทยแน่นอน ซึ่งไม่ว่าจะออกด้วยการจำยอมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่กองทัพพร้อมปฏิบัติ ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ และตอบได้แค่ว่าเราพร้อมถึงเวลาปฏิบัติแน่ ขอให้เชื่อมั่นแบบนี้ นี่จึงถือเป็นคำมั่นสัญญาของผู้บังคับบัญชาระดับสูง และเป็นการให้สัญญาในฐานะชายชาติทหารเป็นครั้งแรกของบิ๊กทหารกองทัพภาคที่1ชาวบ้านเองได้ฟังแล้วก็เบาใจ และไม่รบเร้าถามอะไรท่านอีก เพราะถือว่าเป็นสัญญาประชาคมที่ประกาศต่อหน้าสื่อไว้แล้ว จากนี้ก็รอดูกันว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเหล่าทหาร